สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ฮะ วันนี้เนี่ยมาในรูปแบบผู้ชายเนาะก็อาจจะแบบพูดให้ซอฟต์ๆลงนิดนึง ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาสร้างขึ้นมาเนาะวันนี้เขาก็จะสอนน้องๆ สร้าง ตัวแอนิเมชันแบบ AI เหมือนที่เขาทำนั่นเองเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะสอนสร้างแบบง่ายๆจะไม่ได้สอน ว่าตั้งแต่ต้นหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่คือเขาก็ปรึกษากับ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆในทีมของเขามาแล้วนิดนึงเนาะเขาก็เลยแนะนำว่า ใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ดีกว่าคือมันง่ายแล้วก็น้องๆก็เอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลาวาดอยู่เนาะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างจะดีมากๆ เขาก็เลย จะมาสาธิตการใช้ให้เพื่อนๆดูเนาะ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่แบบง่ายมาก advance แล้วก็ง่ายไม่ต้องเสียเวลามานั่งวาด แล้วก็สามารถนำตัวงานตัวเนี้ยมาใช้ได้เหมือนกับที่เขาทำเนาะ ก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคน นี่ อันนี้ก็มาพบกับตัวโปรแกรม VRoidMobile นั่นเองเนาะ ซึ่งเขาเนี่ยได้จำลองตัวโปรแกรมให้อยู่ เขาไม่ได้จำลองสิเขาก็ จะเข้ามาสร้างให้เพื่อนๆดูเนาะ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งถามว่า ทำยังไงให้ตัวการ์ตูนแบบ AI แบบเคลื่อนไหวได้ทำอะไรได้เนาะ ก็เข้ามาใช้ตัวโปรแกรมนี้เนาะ VRoidMobile ปุ๊บ กดเริ่ม แล้วก็ agree ไปเลยนะ ปุ๊บ แล้วก็ทำการกดล็อกอิน อันนี้ขออนุญาตใส่ ID แป๊บนึงนะ เมื่อทำการกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามารูปแบบนี้เนาะ ซึ่ง มีน้องผู้ชาย จริงๆก็มีทั้งน้องผู้ชายทั้งน้องผู้หญิงแหละมาถาม แต่ว่าเขาก็เลยรู้สึกว่านั้นก็ไหนๆก็สร้างแล้วในเมื่อน้องผู้ชายถามก่อนก็ลองสร้างแบบเป็นตัวละครผู้ชายเนาะ นี่ก็กดไปปุ๊บ อันนี้จะสร้างแบบง่ายๆเนาะ แต่หวังว่าน้องๆจะเอาไปใช้แล้วก็ทำกันได้จริงๆเนาะ ก็เลย เน้นสร้างแบบนี้นั่นเองเนาะ นี่อันดับแรกนะ เปลี่ยนทรงผมสักหน่อยนึง จริงๆไม่ต้องไปสร้างแบบยากๆให้ปวดหัวหรอก สร้างแบบง่ายๆก็ได้ เอาชิวๆไว้ก่อน เฮ้อหล่อเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้เขาก็จะมีทรงผมให้เลือกเนาะ อันนี้เขาจะสอนเพื่อนๆสร้างแบบง่ายๆนะ แต่ว่าเอาไปใช้ได้จริงเนาะ ไหนๆก็เลือกแล้ว เราเป็นผู้ชายอะนะ สีนี้เท่ไหม สีไหนเท่ เอาสีดำแล้วกัน เฮ้ยหรือว่าสีนี้ดีแบบชอบเองอะทำเอง ชอบเอง <laughs> เดี๋ยวไม่เท่เนาะ เราต้องเอาแบบเท่ๆไปก่อน โอเค กดตกลง ฮ่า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 อันนี้ขึ้นอยู่เพื่อนๆจะตั้งนะ อ่ะ confirm ไป เราได้ผมผู้ชายมาแล้วนะครับ ดูแบบเท่ๆนิดนึงโอเคงั้นเราไปดูเสื้อกันหน่อยดีกว่า น้องไม่ต้องมานั่งวาดเองเลยนะอันนี้มันมีฟรีหมดเลย อันนี้มันมีฟรีหมดเลยนะคะน้องๆ โอ้โหดูหล่อเท่จังเลยพระเทพพระบุตร ทำไมเรารู้สึกว่าแบบอันนี้ง่ายกว่าโปรแกรมที่เขาแบบ ทำอีกนะ เพราะว่าโปรแกรมที่เขาแบบทำเนี่ยต้องวาดเองแบบเยอะมาก อันนี้คือชิลมากน้องแค่แบบกดใส่อย่างเดียวเลย เอาแบบอะไรดี โอ๊ยดูผู้หญิงจังเลยแต่ไม่เอาดีกว่ามันดูผู้หญิงเกินไป อันนี้แบบเป็นผู้ชายเรียบร้อยเนาะ ดูผู้ชายผู้ชายนิดนึงอันนี้อะไรเนี่ย เห็นชุดนี้แบบแปลกมากเลย ว้าวยูคาตะเหรอโหเอาอันนี้ดีกว่า เอาแบบ ต้องอย่างนี้ มาแบบแนวไอดอล ดูซิชุดที่เขานิยมใส่กันมีชุดอะไรบ้าง นี่ฟรีหมดเลยนะดูสิ โหเท่จัง เท่จัง ชอบอะ ต้องมานั่งวาดเองให้เหนื่อยเลย น้องๆก็กดใช้ไปเลยเนาะนี่ ได้แล้ว โคตรเท่เลยให้ตายเถอะทำไมเรารู้สึกว่ามันเท่จังเลยนะ เอาเป็นว่าแบบ โหนี่คือไม่ต้องมานั่งวาดเลยนะน้องๆคือโปรแกรมนี้คือโคตรดีมาก นี่สำหรับน้องที่อยากจะทำเหมือนของพี่นะ ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> กดจิ้มกดจิ้มใส่อย่างเดียวเพราะว่าเขามีอะไรฟรีมาให้หมดแล้วเนาะ ของฟรีเราต้องใช้ให้คุ้ม มา ผมแม่งอย่างเท่ละใส่สูทดีกว่าใส่สูทดีกว่า ใส่สูทดีกว่าผมโคตรเท่เลยอ่ะน้องๆ นี่ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่จะซื้อก็ซื้อซะนะแต่เขาก็ เอาแบบเวอร์ชันธรรมดาพอ เอาแบบนี้แล้วกัน โอ้โหดูเท่หน่อยกางเกง ต้องแหลมๆหน่อยครับ คืออินเองอะ ยังกับเล่นเกมแต่งตัว เป็นไง สวยไหมเท่ไหม เอาเป็นว่าเท่แล้วเนาะ อันนี้เป็นกระโปรงเหรอเนี่ยไม่เอาอะ เราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชายเราอย่าลืม character เราแล้วเราเป็นผู้ชาย มาปุ๊บ โอเค เอา เอ๊ะ เอา ฟรีหาชุดฟรีก่อนหรือว่ามันไม่ฟรีอะเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเขียนว่าฟรีนะเนี่ย เอาเป็นว่าโอเค เอาเป็นว่าชุดนี้แล้วกันนะเพื่อนๆแล้วเราก็กดตกลงปึ๊บ นี่เป็นไงดูหล่อขึ้นมานิดนึง ไอ้หยุดชึบ ปิดไปเพราะเราจะปวดหัวเปล่าๆได้มาแล้วความหล่อความเท่บอกใครก็ไม่ได้มา โคตรง่ายเลยนะเพื่อนๆคือสร้างแบบง่ายมาก นี่เราอัปโหลดนิดนึงนะคะ รอเขาอัปโหลดนิดนึง อาจจะไม่นานหรืออาจจะนานก็รอสักแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ปึ๊ดละ เอ๊ะ เอาก่อนโอเค นี่ก็ประมาณนี้เนาะคือมันก็ไม่ได้ยากเลยนะน้องๆนี่ถ่ายรูป แชะ มีวิวสวยๆด้วยนะ มีวิวห้องเรียน อะไรเนี่ยห้องเรียนปึ๊บสคูล ดูหล่อขึ้นมาอีกเป็นไง ในเมื่อน้องๆแบบอยากทำ นี่พี่ก็มาสอนให้เลยตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนละเนี่ยดาวน์โหลดนานจังเลยอะ สร้างอะไม่ยากเลยเอาแบบง่ายๆแล้วเอาไปใช้งานนะน้องๆนี่เป็นไงรอไหม อ้อมุมต่ำ มุมสูงมุมสูง <laughs> เป็นไงสร้างง่ายๆไม่ต้องสร้างยากๆแต่ดูหล่อด้วยนะน้องๆ เอาทำท่าหน่อยสิลูก โอ้ เอาใหม่ลูก โพสใหม่ครับโอ้ แชะ เดี๋ยวสิยังไม่ทันถ่ายรูปเลย แชะ เอางานเข้าแล้วถ่ายแบบธรรมดา <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยมันก็จะมีกด save ด้วยนะ นี่กดเลย กดแชร์ได้ด้วยนะเพื่อนๆเป็นไงอย่างหล่อ อุ๊ย ดูมุมนี้สิ <laughs> เป็นไงเท่ไหม โคตรเท่เลย เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก โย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  <laughs> ชอบจังมุมนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยถ้าเราออก นี่ ไม่มีอะไรละ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ดูหน้า อ้าวกลับไปครับกลับไป นี่เสร็จแล้วไม่มีอะไรมากเนาะแป๊บเดียวสร้างง่ายๆเท่ๆชิคด้วยแล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วยนะเพื่อนๆก็ประมาณแค่นี้เนาะ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งวาดด้วย ปึ๊บ
พอเพื่อนๆสร้างเสร็จแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้ให้เพื่อนๆกดนี่อัพ แล้วก็ ทำการกดตรงนี้นะ ปึ๊บ มันก็จะทำการอัปโหลดเนาะสมมุติว่าเดี๋ยวนะ มันก็จะทำการอัปโหลดให้เพื่อนๆเนาะรอสักนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปแล้วเนาะ อันนี้มันจะอัปโหลดขึ้น VRoid Hub ให้เนาะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะสร้างง่ายแล้วก็ใช้ง่ายเขาก็อยากให้เพื่อนๆ ทำอะไรง่ายๆนั่นเองเนาะจะได้เอาไปใช้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆกดเซฟ แต่ก่อนจะกดเซฟเนี่ยให้เพื่อนๆทำการ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นิดนึงเนาะว่าจะให้เขาทำท่าทางประมาณไหนเนาะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากค่ะ ตรงนี้จะเป็นเทคเนาะเพื่อนๆอาจจะตั้งชื่อให้เราสามารถหาตัวเราได้ง่ายๆก็ได้เนาะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ตรงนี้ให้เป็นเปลี่ยนเป็นนี่เป็น yes เนาะ นี่แล้วก็กด edit นี่แล้วก็เพื่อนๆก็ทำการกดเซฟไปได้เลยเนาะ พอเพื่อนๆกดเซฟแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่า ทาง VRoid เนี่ยได้ทำการอัพขึ้น ขึ้นไฟล์เนี่ยไว้บนเว็บแล้วเนาะพอเราทำการอัพไปแล้วเนี่ยเราก็มาที่นี่เลยจ้ะ นี่เราก็จะมาที่ตรงนี้เนาะ ที่เว็บ นี่ VRoid Hub นี่แล้วก็เราก็เข้ารหัสของเรา มันก็จะเห็นนี่ว่าเราได้ทำการอัพไปแล้วนะอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราเข้ามาในนี้จริงๆเราไม่ต้องวาดไม่ต้องปั้นเองไม่ต้องเสียเวลาเลยเนาะ ก็คือ เราสามารถดึงงานของคนอื่นไปใช้ได้แต่ว่าเราต้องอ่านเงื่อนไขของเขาด้วยนะบางที บางคนเนี่ยเขาสร้างมาแล้วก็เขามีเงื่อนไขทางลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังด้วยเนาะ แต่อันนี้ก็คือเขาก็แค่แบบกดตกแต่งตกแต่งตกแต่งแล้วก็เอาอัพพออัพเสร็จแล้วก็เอามา adapt ใช้กับ ตัวโปรแกรมต่างๆเนาะในการทำก็แค่นั้นเอง มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือแบบสร้างง่ายๆเขาอยากให้น้องๆคือ กดเข้ามาปุ๊บก็คือทำได้เลยไม่อยากให้น้องๆแบบเสียเวลาวาดมากมายเนาะแต่ถ้าน้องๆอยากจะเสียเวลาวาดเนี่ยมันก็มีอีกหลายโปรแกรมเลยที่แบบว่าเราวาดขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาเอง ซึ่ง มันจะโคตรเหนื่อยมากๆเขาเลยแนะนำตัวนี้คือเราไม่ต้องเหนื่อยเรามาถึงก็เลือกทรงผมเลือกตาเลือกสีเลือกเสื้อเปลี่ยนสีอะไรก็ว่าไปก็ จะได้ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็หวังว่าจะเอาไปใช้กันด้วยนะ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ยังไงก็ขอบ๊ายบายก่อนนะ แฮ่ๆยังไงก็มันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเนาะ วันนี้ก็ใช้ตัวผู้ชายมาสอนน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หวังว่าน้องผู้ชายที่เข้ามาถามหรือว่าน้องผู้หญิงที่เข้ามาถามเนี่ย ก็ลองเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องเสียเวลาวาด แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ยังไงก็บ๊ายบายนะ ฝากมากดไลค์กด sub ให้ด้วยล่ะ กระทืบ sub กระทืบไลค์ให้เขาด้วยนะ ยังไงก็บ๊ายบาย